ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผม Chanommanga นะครับ ก็จะมา unbox กล่องเช่นเคยเนาะ ก็ที่สั่งไปก็จะเป็นมังงะมือสองก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ใบ้ให้ว่า มีเมะอยู่ตอนนี้สองตอนอืม แต่ถ้าตอนผมลงคลิปนี่น่าจะเป็นตอนที่สามมาเนาะอืม ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็สั่งไปเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ กว่าจะมาส่งก็ใช้เวลานานพอสมควร ก็ สามสี่ วันนะครับกว่าจะส่งถึงหอผม อืม อ่ะ ก็กล่องก็จะมีรูนิดนึงเนาะตรงนี้ แต่ไม่ถึงข้างใน อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย อ่ะ ซึ่งสั่งไป อ่า เรื่องเดียวเนาะ แต่ว่าจะมีหลายเล่ม ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นของสยามเนาะ ใบให้อีกอย่าง อืม นี่นะครับ เบิ่มเบิ่มมาเลยทีเดียว เดี๋ยวก็รอดู แต่ผมรู้สึกว่าบับเบิ้ลรู้สึกว่าจะมีกลิ่นเนาะ ไม่รู้ว่ากลิ่นอับหรือกลิ่นอะไรไม่รู้ อ่า ก็ทุกคนก็อาจจะรู้เนาะว่าสัญลักษณ์นี้คือเรื่องอะไร อืม แต่เดี๋ยวรอเฉลยเลย ปึ๊บ สั่งไปก็สิบสามเล่มเนาะ อืม ตอนนี้เล่มสิบสี่ก็เพิ่งออก เรื่องที่ผมสั่งไป ก็จะเป็นเรื่องนี่นะครับ นายน้อยจอมโกย ก้าวสู่เส้นทางแห่งวีรบุรุษ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีเมะ แล้วก็คือเมะคือทำถึงมากนะครับ ตาสวยมากแบบ มากๆเลยเนาะ แล้วก็คุณภาพลายเส้นเนี่ยผมให้เลยเยี่ยมเลยเรื่องนี้ ใครที่แบบไม่เคยดูลองไปดูได้เนาะ เรื่องนายน้อยจอมโกย ก้าวสู่เส้นทางแห่งวีรบุรุษ ตอนนี้เล่มสิบสี่ก็เพิ่งออก แล้วก็มีแบบ อ่าลุ้นรับเนาะ ของ ก็จะเป็นอะไรวะ ต่อใบเสร็จเนาะ อืม ใบเสร็จหนึ่งอะ จะได้เป็นของชุดพิเศษก็คือโป๊สเนาะ แปดใบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม นี่ก็ผมก็สั่งมา สั่งเป็นที่เรียบร้อยละ เล่มสิบสี่ รอเขาจัดส่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกสักแป๊บหนึ่ง ที่ผมสั่งไปไม่ได้อย่าง เอ่อ ไม่ ไม่ได้แค่หนังสืออย่างเดียวเนาะ จะได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบ อยากได้มากๆเลยเนาะ อืม หลังจากที่ผมดูนายน้อยจอมโกยเนาะ ก็จะเป็นโปสการ์ด อ่า ไม่รู้กี่ใบ ผมขอ อ่า จัดเล่มก่อนเนาะ อืม นี่นะครับ นายน้อยจอมโกยทั้งหมด ที่ผมได้สั่งมาเนาะ ราคาก็อาจจะสูงสักนิดนึง แต่ก็ไม่เกินปกเนาะ ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณนี้รวมส่งเนาะ แล้วก็ อ่า ตอนนี้ของสยามก็จะมีเป็นชุดแล้วเนาะ ชุดแพ็คชุด ราคาถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยกับ เรื่องนายน้อยจอมโกยเนาะ อืม ก็ เดี๋ยวมาดูกันต่อส่วนของโป๊ตเนาะ โป๊ตก็นี่เลย เขาห่อมาอย่างดีเนาะ ไม่มีตำหนิเลย อืม อ่ะ ซึ่งโป๊ตเรื่องนี้คือหายากมากๆ อืม เท่าที่ผมแบบสังเกตเห็นในกลุ่มเนาะ ก็ไม่มีใครค่อยขายเลย ก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้ใบแรกเนาะ อืม เป็น อ่า พระเอกของเราคนนี้เลย ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ แต่ว่า เออ เอาเป็นว่าเป็นพระเอก อืม คนนี้ มี skill แบบ อ่า ไม่ใช่ต่อสู้เนาะ เป็นพวกแบบหนี แบบหนีแบบรอด เอ่อ การฟันอะไรอย่างนี้เนาะ อืม แบบเก่งมากๆ อืม หลบหนี เรื่องการหลบหนี อืม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อ่า ใช่ นายน้อยเหมือนเดิมเนาะ เป็นพระเอกหมดเลยแหละ ทุกโปสเนี่ยแหละ อืม ก็สวยมากๆเลยเนาะ สำหรับโปสนี้แบบ อืม อ่า ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นโปสนี้เนาะ เป็นแนวนอน จะเป็น หิมะเนาะ ไปเล่นหิมะกัน อืม ปั้น นี่ นี่ก็นายน้อย อ่า แล้วก็นี่ก็นายน้อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สีสวยมากเลยเนาะ อืม อันนี้ห้าแผ่น อันนี้น่าจะอีกห้าแผ่นเนาะ อ่า ก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือ อ่า คนเขียนแบบเรื่องนี้ก็คือแบบ เรื่องเดียวกับ อ่า เรื่อง อ่า อะไรวะ Assassin ที่อยู่ในแบบ ห้องเรียนลอบสังหาร เออ ใช่ เรื่องนี้เลย อ่า อาจารย์คุโรเซนเซเนาะ อืม ถ้าใครเคยดูคือแบบ จะรู้ว่าเรื่องนี้คือตำนานมากเนาะ อืม ก็ เหมือนกันเนาะ คนแต่ง อืม ก็ นั่นแหละ ใครที่แบบชอบอาจารย์คุโรเซนเซแล้วแบบอยากหาเรื่องอื่นๆที่เขาแบบ ผลงานของเขาอะ ผมแนะนำเรื่องนี้เลย อืม อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้ไม่ค่อยมีนายน้อยเนาะ อืม หรือเปล่า ไม่รู้ นี่ อ่า ไอ้นี่เนาะ ไอ้นี่กบฏเนาะ อืม ก่อกบฏขึ้น ก็ เนื้อเรื่องก็จะอิงจากประวัติศาสตร์เนาะ ของญี่ปุ่น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่ แล้วแนวนี้บอกได้เลยว่าผม ไม่ค่อย ตาม ไม่ค่อยดู ไม่ค่อยอ่านเลย แนวประวัติศาสตร์ หรือประวัติศาสตร์โลกหรืออะไรอย่างงี้เนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็น เรื่องแรกๆเลยที่ผมได้มาเปิดประสบการณ์ อ่านหรือดูแบบแนวประวัติศาสตร์อิง เนาะ อืม ซึ่งเมะเขาทำถึงทำให้ผมแบบตามเก็บ มังงะได้แล้วก็โป๊สได้เนาะ แล้วก็โป๊สอันนี้เนาะผมว่าแบบ create เลยแบบสวยมากเลยเนาะ คือมันไม่เหมือนขาวโพลนๆแบบ อ่าอันอื่นเนาะแต่ว่ามันจะมีแบบ background ข้างหลังแบบ อ่าต้นไม้กระถางไม้ดอกไม้อะไรประมาณนี้อืม แบบสวยมาก แล้วก็จะเป็นอ่า นายน้อยเนาะตอนกิน เหมือนบิงซูเนาะถ้าให้เรียกเออน้ำแข็งใสหรือบิงซูเนี่ยแหละก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโป๊สทั้งหมด สิบใบกับ มังงะ อีกสิบสามเล่มเล่มสิบสี่ก็รอมาส่งเนาะมีโป๊สเหมือนกัน ก็สำหรับใครที่แบบ อยากหาแนวประวัติศาสตร์ แล้วก็ผู้แต่งเดียวกับ อาจารย์คุโรเซนเซ จากเรื่องห้องเรียนลอบสังหารก็ไปหาดูได้เนาะที่ Netflix ผมไม่แน่ใจว่ามี ช่องทางอื่นให้ดูหรือไม่แต่ว่า Netflix มีแน่ๆตอนนี้อัพมาถึงตอนที่สองแล้ว ก็ ลองไปดูนะคือภาพ ภาพหรือลายเส้นหรือแบบฉากแต่ละฉาก background อะไรเงี้ยคือแบบเขาทำถึงจริง ใครที่แบบ อ่าอยากลองเปิดประสบการณ์แนวนี้เนาะอืม ประมาณนี้กับโป๊สอ่ะ ก็เดี๋ยวผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับไปละบ๊ายบาย